หลังจากหมัก 10 วันไถแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาดูที่นา ที่จะทำนาปรังนะครับ ซึ่งวิธีการหลังจากเก็บเกี่ยว เขาให้รถเหยียบหนึ่งรอบนะครับ แล้วปล่อยให้ดิน ปล่อยให้น้ำมันแห้งนะครับ แล้วให้ฟางมันเน่า แล้วก็ไถนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดูสภาพนะครับ สวยมาก เขาจะไม่เผานะครับ ผมอยากจะให้พี่น้องที่ทำนาเผาเนี่ยได้ดู บางคนก็สงสัยว่าไถได้หรือเปล่านะครับ พี่น้องดูนะครับ สภาพดินและสภาพตอซังนะครับ เขาก็จะเปิดน้ำใส่ นี่แหละครับ พี่น้องเขาจะสูบน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดู นี่แหละครับ หลังจากที่ไถเสร็จแล้ว ก็เปิดน้ำใส่นะครับ ดูได้นะครับ ดินกับตอซังเศษฟางนะครับ ที่โดนไถทั้งสับทั้งเน่านะครับ เมื่อเปิดน้ำใส่ลักษณะนี้นะครับ สวยมาก ก็เปิดน้ำใส่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็คงจะเต็ม นี่แหละครับ การเตรียมทำนาปรัง และหลังจากนี้เขาก็จะปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็จะหว่าน ก็จะจบกระบวนการทำนาปรังนะครับพี่น้อง ดูได้นะครับ นี่นะครับการทำนาปรังนะครับ ดูดิน ดูที่นานะครับ ดินสีดำนะครับ สวยมาก เป็นที่นาไม่เคยเผา ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ หากมีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ